ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับเหรียญ50 ตังค์นะครับของ สีออกจะเป็นทองแดงนะครับ ก็เป็นเหรียญ50 ตังค์ที่หมุนเวียนนะครับไม่ใช่ยูนสีนะครับก็นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ครับก็เป็นในลักษณะของเหรียญนะครับ ที่ผลิตนะครับก็เป็นปี 2500 นะครับ 57 นะครับ ก็ได้อีกเหรียญหนึ่งนะครับแต่ที่แปลกก็คือมันมีจุดกลมๆนะครับ ข้างยอดพระธาตุนะครับ คือผมเอามือลูบๆแล้วมันไม่ออกก็เลยลอง นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันแล้วก็ คอมเมนต์กันมานะครับว่า มันเกิดยังไงเป็นรูปแบบในลักษณะไหนนะครับ ก็อยาก เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับในเรื่องของ ความคิดเห็นนะครับ ของ จุดที่มันผิดปกติหรือว่าจุดที่มันเป็นวงกลมขึ้นมานะครับเป็นในลักษณะของ กลมแบบแปลกกว่าในเหรียญอื่นๆนะครับ ครับ ก็ ขอเริ่มต้นเลยนะครับว่า เหรียญ50 ตังค์นะครับ หมุนเวียนนะครับ เหล็กชุบทองแดงนะครับปีพุทธศักราชที่จะทำเป็นปีพ.ศ. 2500 นะครับ57นะครับ พระเจดีย์นะครับ พระธาตุดอยสุเทพนะครับลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสีทองแดงนะครับเหล็กชุบทองแดงนะครับราคา50 สตางค์นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นเฟืองจักรในลักษณะนี้นะครับ ครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็18 มิลนะครับ ครับทีนี้เรามาดูขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ความหนาของเหรียญก็อยู่ที่ 1.5 มิลนะครับ อยู่ขอบด้านข้างในลักษณะนี้นะครับ 1.5 มิลนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ลวดลายด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรานะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพิมพพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับสรองพระองค์นะครับเครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับสรองพระองค์โคยนะครับ ภูติตาราชนะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับ อิสริยาภรณ์นะครับ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับบรมจักรีบรมราชวงศ์นะครับและมีสายสร้อยนะครับจุลจอมเกล้านะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้าน ซ้ายนะครับมีข้อความบอกว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับก็บริเวณจุดนี้นะครับ ด้านขวามีข้อความบอกว่ารัชกาลที่ 9 ก็จะอยู่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับขออนุญาตนะครับกลับเลยนะครับด้านหลังนะครับ ครับด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีรูปพระเจดีย์วัดพระธาตุนะครับดอยสุเทพนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบน มีข้อความบอกว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ถัดไปทางด้านขวานะครับ มีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2500 นะครับ57นะครับ ถัดลงมานะครับ เบื้องล่างนะครับ อยู่ระหว่างนะครับ กึ่งกลางของพระธาตุนะครับก็จะมี คำว่า50สตางค์ไทยนะครับ กับ50สตางค์อาราบิกนะครับโดยมีพระธาตุนะครับคั่นระหว่าง ตรงกลางนะครับ บอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับใต้ฐานพระธาตุนะครับ มีข้อความบอกว่าสตังค์นะครับ นี่ เราไปดูในเรื่องของ ราคากันนะครับหรือว่าจำนวนการผลิตนะครับ ครับ จำนวนการผลิตนะครับของเหรียญ50สตางค์เลยครับ ของปีพ.ศ. 2557 นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่นะครับ49,900,000 เหรียญนะครับ ก็ได้นำมาฝากนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักกันนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 2.4 กรัมนะครับ มาดูในเรื่องของราคานะครับ มันแปลกเลยนะครับ ราคาของเหรียญ50ตังค์นี้นะครับของปีพ.ศ. 2557 เนี่ย ราคา นะครับของเหรียญทองแดงนะครับ เพราะว่าด้วย ผลิตออกมาน้อยนะครับมันก็ย่อมมีราคาที่เพิ่มเติมนะครับก็มีราคาอยู่ที่10 บาทนะครับอันนี้คือผม อ้างอิงจากหนังสือกระดาษไทยนะครับที่นำมาฝากนะครับกับพี่น้องๆนะครับแต่ทีนี้ ผมอยากให้ดู จุดที่มันแปลกนะครับคือจุดนี้นะครับที่มันเป็นวงกลมดำๆอยู่เนี่ย คือใช้ผ้าเช็ดนะครับมันก็ไม่ออก นะครับ หรือว่าถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ มีเหรียญ50 ตังค์นะครับในรูปแบบนี้นะครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไรก็ คอมเมนต์มา ในวิวนี้ได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็จะได้ พูดคุยหรือปรึกษากันได้นะครับว่า ทำไมเกิดในรูปแบบนี้การจัดเก็บเป็นยังไงนะครับ เพื่อ เราจะได้รักษาเพราะว่า เราเป็น นักสะสมกันนะครับผมก็เป็นนักสะสมมือใหม่แต่ ชอบทั้งเหรียญและแบงค์นะครับก็ เป็นสิ่ง คนมันชอบนะครับก็ศึกษาไปเรื่อยนะครับก็นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญ ในรูปแบบต่างๆนะครับนำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับสวัสดีครับ